ราชาแห่งวงเวทตอนที่หกร้อยสิบสี่แสดงฝีมือ ถึงแม้ว่าเทพจันทราจะตายไปนานแล้วไร้ซึ่งชีวิตแต่ก็ยังทรงพลังอยู่เช่นเดิมทั้งจิตสำนึกและดวงวิญญาณที่ถูกแยกออกจากกันนั้นแม้ว่าบางส่วนจะล่วงหล่นลงไปบนพื้นดินแล้วแต่จิตสำนึกกลับยังคงถูกผนึกไว้ให้ติดอยู่กับร่างไม่หายไปไหนเลยหลังจากที่ผ่านมานานหลายแสนปีจิตสำนึกก็วิวัฒนาการให้เป็นอิสระได้ในที่สุด โดยที่ด้านหน้าของฉูเทียนในตอนนี้นั้นก็คือศิลาผลึกสัมผัสเทวะ ฉูเทียนที่ยังไม่ทันเข้าใกล้ด้วยซ้ำในตอนนี้แต่สัมผัสเทวะของศิลาผลึกที่ปล่อยออกมานั้นคาดไม่ถึงเลยว่ามันกำลังพยายามที่จะกลืนกินเขา ดูเหมือนว่าจิตสำนึกของเทพวิญญาณนี้นับว่าเป็นพลังที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวจริงๆแม้ว่าจิตสำนึกในเวลานี้จะไม่สามารถไตร่ตรองเหตุผลใดๆได้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทพจันทราก่อนหน้านี้แต่อย่างไรก็ตามจิตสำนึกเหล่านี้นั้นมันก็ยังคงมีความทรงจำบางส่วนของเทพจันทราอยู่ซึ่งเป็นความทรงจำที่เต็มไปด้วยความอหังการของเทพวิญญาณแน่นอนว่าจะปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่เล็กกระจิตริดนี้ปรารถนาในตัวมันได้อย่างไรกัน ฆ่ามันฆ่ามันในเวลานี้เพียงแค่พริบตาเดียวฉูเทียนก็เข้ามาในโลกสัมผัสเทวะที่มีพลังหนาแน่นอยู่รอบๆตัว มันปรากฏเป็นสัมผัสเทวะแห่งความตายที่กำลังพลุ่งพล่านเป็นพลังที่ไร้ขีดจำกัดอัดแน่นอยู่รอบๆอากาศทั่วทั้งร่างกายของเขาก่อนที่มันจะเริ่มบีบอัด คลื่นพลังที่โกรธเกรี้ยวนี้กำลังพุ่งทะยานไปถึงสวรรค์เลยในขณะที่สัมผัสเทวะอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของชูเทียนนั้นกลับช่างดูเล็กกระจิตริดเหมือนกับฝุ่นที่อยู่ในอาณาจักรขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ กับอีกแค่ความทรงจำของเทพบรรพกาลที่เหลือน้อยนิดนี้คิดว่าเพียงแค่นี้กับอาหารการพึงพอใจแล้วอย่างนั้นหรือ จากนั้นภูตวิญญาณของชูเทียนก็ถูกปลดปล่อยออกมายิงขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันทีดวงตาทั้งสองข้างของเขากลายเป็นสีทองปลดปล่อยสัมผัสเทวะที่รุนแรงออกมาด้วย สัมผัสเทวะของชูเทียนในตอนนี้มันมีพลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกแต่แท้จริงแล้วในตอนนี้นั้นมันก็เทียบได้กับเรือลำเดียวที่โดดเดี่ยวที่กำลังแล่นอยู่ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่นั่นเองท่ามกลางทะเลพลังงานที่ไร้ที่สิ้นสุดก็มีเรือลำเล็กที่กำลังโต้คลื่นยักษ์อยู่มันเป็นคลื่นยักษ์ที่ร้ายกาจอาจจะทำให้เรือเล็กนี้พร้อมจะจมได้ตลอดเวลาเลยแต่ก็ยังอยู่รอดได้ไม่ถูกดูดกลืนไป แม้ว่าด้วยปริมาณนั้นมันจะเหนือกว่ามากๆแต่คุณภาพกลับแตกต่างกัน เพราะฉูเทียนมีทักษะและการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมกว่าร่างจิตสำนึกมากมายนัก ร่างจิตสำนึกของเทพจันทราได้ปลดปล่อยพลังที่น่าเกรงขามออกมา แต่ชูเทียนก็สามารถหลบเลี่ยงได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ไม่ว่าจะห่างอยู่ร้อยจ้าง ห้าสิบจ้าง สามสิบจ้าง หรือยี่สิบจ้าง คลื่นยักษ์นี้มันกำลังพลุ่งพล่านโถมกระหน่ำเข้ามาใกล้ๆชูเทียนเรื่อยๆ ซึ่งเขาสัมผัสได้ว่ามันเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆ และในตอนนี้กำลังแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมอีก เป็นพลังต่อสู้ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แม้แต่สภาพแวดล้อมรอบๆนั้นก็ไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ทว่ากลับสามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาไม่หยุดหย่อน โดยสัมผัสเทวะของชูเทียนนั้นก็เปรียบได้เหมือนกับเรือเล็กที่กำลังถูกสัมผัสเทวะของจิตสำนึกเทพวิญญาณที่เป็นเหมือนกับทะเลคลั่งกดดันเข้ามายังเขา สัมผัสเทวะของชูเทียนนั้นมันพร้อมที่จะถูกบดขยี้ได้ตลอดเวลาเลย หากว่าสัมผัสเทวะของเขาพังทลายลงแล้วแล้วก็ เมื่อถึงตอนนั้นก็จะไม่สามารถใช้สัมผัสเทวะได้อีก นอกจากนี้ดวงวิญญาณก็จะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักด้วย จนถึงขั้นพังทลายลง และเขาจะตายในทันที ซึ่งจะคงเหลือแค่ร่างอาศัย ไม่ต่างจากหุ่นเชิดของฝ่ายตรงข้าม นี่นับว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆ ชูเทียนเองก็เข้าใจเรื่องที่เขาทำได้อย่างแจ่มแจ้งดี แต่สิ่งที่เขาอาจจะได้รับมานั้น มันมากมายยิ่งนัก เขาจึงได้คิดว่าควรที่จะลองเสี่ยงดู เพียงแค่พลังไม่สามารถขวางทางข้าได้หรอก ดวงตาของชูเทียนได้สาดกระจายแสงสีทองออกไป ภูตวิญญาณเทพอสูรเก้าดวงเนตรก็ปล่อยแสงสีทองออกไปด้วย ในขณะที่สัมผัสเทวะของชูเทียนก็ส่องประกายเป็นสีทอง พร้อมกับมีพลังเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่า มันเหมือนกับกระบี่ที่คมกริบที่กำลังทะลวงไปยังทะเลแห่งพลังที่กว้างใหญ่ ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ข้างหน้าศิลาผลึกสัมผัสเทวะได้ ชูเทียนรู้สึกว่าสัมผัสเทวะของเขาในเวลานี้มันผ่านพลังวิญญาณอย่างบ้าคลั่งไปมาก แน่นอน นั่นทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขามีเวลาไม่มากนักแล้ว จากนั้นพลังทั่วทั้งร่างของเขาก็ถูกจุดด้วยเปลวเพลิงขึ้นมาในทันที เพลิงสีขาวน้ำเงินได้อาบไปทั่วบริเวณ ปกคลุมไปทั่วทุกทิศทาง และก็คลุมไปทั่วทั้งศิลาผลึกสัมผัสเทวะด้วยเช่นกัน ทันทีที่มันสัมผัสเข้ากับร่างจิตสำนึกด้านหน้า ชูเทียนก็รู้สึกราวกับว่าสมองของเขาถูกฟาดมาด้วยค้อนยักษ์อย่างหนักหน่วงรุนแรง โลกทั้งโลกราวกับว่ามันได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆ เขาที่อยู่ท่ามกลางทะเลสัมผัสเทวะ ยืนเด่นอยู่บนเรือสีทอง รอบๆนั้นเป็นเหมือนกับทะเลสาบสีเงิน ซึ่งกำลังบิดเกลียวสร้างคลื่นกระแทกมายังเรือสีทองของเขาไม่หยุดหย่อน แม้ว่าเรือสีทองจะดูเหมือนเรือธรรมดาทั่วไป แต่ทว่ากลับยังคงไม่ล่มไปง่ายๆ มันยังคงลอยเคว้งไปมาในทะเลสีเงินที่ไร้ขอบเขตได้อยู่ ในเวลาเดียวกันนั้นทะเลสีเงินก็เริ่มเปลี่ยนแปลงที่ใจกลางของทะเลสัมผัสเทวะนั้นได้ปรากฏเป็นน้ำวนขนาดใหญ่โตมโหฬารมันกำลังมีขนาดใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆพริบตาเดียวก็คลุมไปทั่วทั้งทะเลพลังงานความรุนแรงในเวลานี้มันกำลังเริ่มฉีกกระชากเรือสีทองออกไปอย่างหนักหน่วง ฉู่เทียนที่ไม่รีบเร่งเขาได้ควบคุมเรือให้ลอยไปยังเส้นขอบของน้ำวนไม่ว่าน้ำวนดังกล่าวจะรุนแรงขนาดไหนมันก็ยังไม่สามารถฉีกกระชากเรือสีทองนี้ออกไปได้อย่างง่ายๆอย่างไรก็ตามในกระบวนการดังกล่าวนั้นน้ำทะเลสีเงินที่ไร้ขอบเขตนี้ก็ได้ค่อยๆลดลงไปอย่างรวดเร็วจากนั้นทะเลสีเงินที่หมุนวนรอบตัวกันที่ตรงกลางก็ได้กลายเป็นอะไรบางอย่างขึ้นมา มันเป็นบางสิ่งที่มีพลังสัมผัสเทวะที่หนาแน่นสูงรวมตัวกันขึ้นมาจนท้ายที่สุดแล้วในเวลานี้น้ำทะเลทั้งหมดก็แห้งเหือดไป เหลือเพียงแค่วัตถุสีเงินขนาดใหญ่โตปรากฏขึ้นมาที่ใจกลางปรากฏเป็นยักษ์สาที่มีขนาดไม่ได้สูงนักน่าจะมีขนาดอยู่ที่สิบห้าเมตรยักษ์สาสิบห้าเมตรนี้ที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นด้วยการดูดซับทะเลสัมผัสเทวะทั้งหมดเข้ามา ร่างกายของมันส่องประกายแสงสีเงินสว่างจ้าเป็นพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ส่องประกายแสงวับวาวราวกับว่าได้กลายเป็นเทพจันทรายุคเทพบรรพกาลที่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็ไม่ปาน หีบัดซบจริงๆ ชูเทียนก็คาดไม่ถึงเลยว่าร่างจิตสำนึกนั้นมันจะสร้างร่างขึ้นมาได้จริงๆและเหตุผลที่สัมผัสเทวะของชูเทียนนั้นยังไม่ถูกกลืนกินนั่นก็เป็นเพราะว่าสัมผัสเทวะที่ยิ่งใหญ่นั้นมันยังไม่ได้มีความหนาแน่นเพียงพอในขณะเดียวกันเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันสามารถรวมตัวกันขึ้นมาได้อย่างไรก่อนหน้านี้แม้ว่ามันจะมีจำนวนมากแต่ก็ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงเลยแต่ในตอนนี้นั้นสถานการณ์มันได้เปลี่ยนไปแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าร่างจิตสำนึกจะสามารถกลั่นร่างกายพลังงานขึ้นมาได้จริงๆยักษ์สาที่มีแขนอันใหญ่โตนี้ได้ปรากฏออกมาพร้อมกับกระบี่วิเศษสีเงินขนาดใหญ่กระบี่วิเศษได้สองประกายแสงมีอาคมอักษรรุนที่หมุนวนอยู่ด้วยการถูกสร้างขึ้นมาจากสัมผัสเทวะกระบี่วิเศษสองเล่มที่คมกริบกำลังสับลงมาด้านหน้าอย่างบ้าคลั่งด้วยความโกรธเกรี้ยว กระบี่สีเงินที่ส่องประกายสว่างจ้านี้ราวกับจะส่องไปทั่วทั้งโลกปรากฏเป็นคลื่นพลังสูงนับหมื่นจ้างพุ่งออกไป ใบหน้าของชูเทียนก็เปลี่ยนเป็นซับซ้อนขึ้นมาในทันใด การโจมตีนี้มันทรงพลังเป็นอย่างมากยากที่จะต้านทานได้เลยซึ่งเรือสีทองของเขาในเวลานี้นั้นมันก็ได้กลายเป็นโล่สีทองขนาดใหญ่ป้องกันการโจมตีดังกล่าวเอาไว้ ปราณกระบี่สีเงินนั้นได้กระแทกมายังโล่ยักษ์สีทองเกิดเสียงดังสนั่นก้องกังวานไปทั่ว โล่ทองถึงกับสั่นไม่หยุดพร้อมที่จะแตกออกมาเป็นเสียงๆในทุกเมื่อ ไม่ได้การแน่ ปราณกระบี่ทั้งสองนั้นมันมีขนาดใหญ่โตและทรงพลังเป็นอย่างมาก ฉู่เทียนก็รู้สึกว่าสัมผัสเทวะของตัวเองได้รับความเสียหายอย่างหนักหน่วง แต่ทว่าร่างจิตสำนึกนั้นเพิ่งจะโจมตีมาเท่านั้นเอง ยังไม่ได้แสดงพลังเต็มที่เลย ในขณะที่พลังของมันนั้นก็เกินกว่าที่ฉู่เทียนจะคาดการเอาไว้ได้แล้ว ดังนั้นหากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไป ไม่มีทางที่เขาจะสามารถล้มมันได้เลย พร้อมกับที่ตอนนั้นกระบี่ยักษ์สีเงินก็เงื้อขึ้นมาใหม่ เตรียมที่จะสับลงมาอีกครั้งแล้ว ซึ่งมันเกิดเป็นพายุคมกระบี่ที่รวมตัวกันขึ้นมา ฉู่เทียนเองก็รู้ดีว่าปราณกระบี่ในครั้งนี้ หากว่าเขาถูกโจมตีออกมา ด้วยพลังที่เหนือกว่าเดิมอีกหนึ่งเท่า โล่สัมผัสเทวะของเขานั้น มันจะต้องแหลกออกเป็นเสี่ยงๆแน่ บางทีคงจะไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้อีกอย่างแน่นอนเลย ในขณะเดียวกัน หากว่าโล่สัมผัสเทวะของเขาเกิดพังทลายลงไปแล้วก็ จิตสำนึกของฉู่เทียนเองก็จะกลายเป็นฝุ่นผง กลายเป็นเศษเสี้ยวของสัมผัสเทวะของเทพจันทราไป ใช่แล้ว ในตอนนี้เขาจะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้ว ยักษ์สาสีเงินก็กำลังสร้างพายุคมกระบี่ แต่ฉู่เทียนนั้นกลับเริ่มที่จะโจมตีออกไปก่อนในทันที โล่สัมผัสเทวะสีทองของฉู่เทียนได้สลายหายไป กลายเป็นหอกยาวสีทองขึ้นมา ฉู่เทียนก็จับหอกยาวด้วยมือเดียว พร้อมกับที่มีอักษรรุนมากมายกำลังหมุนวนไปรอบๆ มันไหลออกมาจากร่างของฉู่เทียน ในเวลานี้ฉู่เทียนต้องการทำลายสัมผัสเทวะ โดยใช้วิชาลับสัมผัสเทวะ และพลังจิตวิญญาณ ซึ่งมันกำลังผนวกเข้าไปยังหอกสัมผัสเทวะอยู่ ไม่นาน หอกยาวสีทองก็จุดเพลิงสีทองขึ้นมา นี่ไม่ใช่เปลวเพลิงธรรมดา แต่มันคือเพลิงของสัมผัสเทวะ เป็นเพลิงที่รวมแก่นสัมผัสเทวะเอาไว้ และยังเป็นสัมผัสเทวะที่เขามีทั้งหมด เพื่อใส่ลงไปในการโจมตีครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าจะได้ผลหรือไม่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ฉู่เทียนก็ไม่มีทางเลือกเลยแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกัน พายุปราณกระบี่ของยักษ์สาเงินที่เพิ่งสร้างเสร็จ กระบี่วิเศษยักษ์ก็กำลังถูกยกขึ้นมา ฉู่เทียนก็รู้ดีว่า หากไม่ลงมือ เขาเองก็คงจะไม่มีเวลาแล้ว ซึ่งเขาไม่ได้เหลือสัมผัสเทวะไว้ป้องกันตัวเองเลยแม้แต่น้อย พลังทั้งหมดที่มีในตอนนี้ มันได้แผ่พุ่งอาบไปทั่วหอกยาวนี้แล้ว ประกายแสงทะลวง หอกสีทองได้พุ่งออกไปด้วยความเร็วสูง ปักไปยังหน้าอกของยักษ์สาสีเงิน ประกายแสงสีทองได้ปะทะเข้ากับประกายแสงสีเงินอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่มันจะผลักดันกันไปมา และก็มีเสียงดังของความเจ็บปวดโหยหวนโกรธเกรี้ยว ที่ครางออกมาเบาๆ จากร่างของจิตสำนึกจันทราตนนั้น ตูม ไม่นานก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่น หอกสีทองที่ทะลวงผ่านหน้าอกของยักษ์สาเงินตรงๆ คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะพุ่งผ่านไปยังด้านหลังด้วย ยักษ์สาสีเงินก็งนเงินไปมา ราวกับขุนเขาขนาดใหญ่ ที่กำลังจะล้มคลืนลงมาบนพื้น และเกิดเสียงดังสนั่นเลื่อนลั่นปฐพี ในตอนนั้น ชูเทียนก็เผยสีหน้าดีใจเป็นอย่างมาก เอ๊ะเอ๊ะสังหารได้อย่างนั้นหรือ อืม หากว่าการโจมตีดังกล่าวโจมตีได้ผลแล้วก็ สัมผัสเทวะทั้งหมดก็ไม่เสียเปล่า ตราบเท่าที่สามารถทำลายร่างจิตสำนึกของเทพจันทราได้ แต่หากไม่แล้วก็ ชูเทียนก็คงจะไม่มีสัมผัสเทวะคอยช่วยเหลืออีกแล้ว นี่คือความคิดที่เขามีในตอนนี้ ก่อนที่เขาจะจ้องมองไปยังความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ ในตอนนั้นร่างของยักษ์สาสีเงินได้กระตุกไปมาอยู่หลายครั้ง ก่อนที่มันจะค่อยๆคลานไปมาบนพื้น และลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ แม้ว่าหน้าอกของมันจะเป็นรูขนาดใหญ่ มีรัศมีหนึ่งเมตร พร้อมกับที่เปลวเพลิงสีทองที่ปรากฏอยู่บนหน้าอกของมันนั้น ก็ค่อยๆมอดดับลงอย่างช้าๆ เอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนว่าจะไม่มีผลอะไรกับมันมากสินะ ดูราวกับว่ามันเพียงแค่ไม่ได้ระมัดระวังตัวเอง จึงทำให้มันเสียหลักล้มลงมาก็เท่านั้น จากนั้นรูขนาดใหญ่บนหน้าอกของมันก็ได้ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ พร้อมกับที่ประกายแสงสีเงินได้กำลังรวมตัวกันขึ้นมาเพื่อปิดรูดังกล่าวทีละน้อย ยักษ์สาสีเงินนี้ได้ฟื้นฟูกลับมาด้วยความเร็วที่ไม่น่าเหลือเชื่อจริงๆ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ อาคมที่ฉู่เทียนพยายามใช้โจมตีออกไปนั้น ท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้มันได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งไม่ได้สร้างความรุนแรงอะไรเลยแม้แต่น้อย ในเวลาเดียวกันนั้น มือทั้งสองข้างของมันก็ได้สร้างกระบี่วิเศษขึ้นมาใหม่ พร้อมกับปราณพายุกระบี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ไม่ไม่ได้การแล้ว ฉู่เทียนก็รีบหาวิธีหลบหนีอย่างรีบเร่ง เพราะคลื่นพลังสีเงินที่ร่างจิตสำนึกได้สร้างขึ้นมาครั้งที่สองนี้ มันดูจะเป็นพลังโจมตีที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมอย่างไม่ต้องสงสัย เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงดี ซึ่งฉู่เทียนก็พบว่าในตอนนี้ เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก แม้ว่าเขาจะมีพลังเก้าอย่าง แต่ทว่ามันกลับมีเพียงแค่ทักษะสัมผัสเทวะเท่านั้น ที่พอจะต้านสัมผัสเทวะของร่างจิตสำนึกนี้ได้ ส่วนพลังอื่นๆนั้น แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในขณะที่การโจมตีก่อนหน้านี้ ก็ทำให้สัมผัสเทวะของเขาถูกใช้ไปจนหมด และด้วยการโจมตีของยักษ์สาเงินในเวลานี้ เขาแทบจะไม่มีโอกาสที่จะป้องกันตัวเองเลยแม้แต่น้อย หากว่าเป็นเช่นนี้ เขาเองก็คงจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแน่ๆ และในเวลาวิกฤตนั้น ชูเทียนก็ราวกับว่าคิดอะไรขึ้นมาได้ นอกเหนือจากเนตรทั้งเก้าที่มีพลังเก้าอย่างแล้ว ไม่ใช่ว่าบิดายังมีอีกหนึ่งพลังที่ยังไม่เคยใช้อยู่หรอกหรือ ใช่แล้ว มันเป็นพลังที่ได้มาจากเทพบรรพกาลตนหนึ่งที่หอคอยฝึกฝนแห่งรัฐกลาง เป็นพลังจากบรรพกาลที่ถูกฝังเพิ่มเข้ามายังเทพอสูรเก้าดวงเนตรนั่นเอง ด้วยพลังของเทพอสูรเก้าดวงเนตรที่มีในเวลานี้ ก็น่าจะสามารถให้เบิกเนตรที่สิบได้แล้วกระมัง ใช่แล้ว เนตรที่สิบซึ่งก็มีพลังอย่างที่สิบนั่นเอง แน่นอนว่านี่คือโอกาส เพื่อที่จะไม่ให้มาเสียใจทีหลัง ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้มันเลย